โอ้ไม่เห็นยุติธรรมเลยทำไมพระเยซูต้องไปให้อภัยคนบาปพวกนั้นด้วยบาปแบบนั้นคนชั่วแบบนั้น คู่ควรกับการตกนรกชั่วกัปชั่วกัลป์ ในปัญญาจารย์บทที่เจ็ดวรรคยี่สิบพระเจ้าบอกว่าไม่มีมนุษย์คนใดสักคนเดียวบนโลกนี้ที่ทำแต่สิ่งดีและไม่เคยทำบาปเลยมนุษย์ล้วนเสื่อมลงจากมาตรฐานของพระเจ้าคุณสอบได้สี่สิบเก้ากับคุณสอบได้สามสิบห้าคะแนน สามสิบห้ากับสี่สิบเก้าตกทั้งคู่ตึกห้าชั้นกำลังเกทับตึกสองชั้นโอ้ยแกมันเตี้ยแกมันเตี้ยในขณะที่ตึกสิบชั้นก็เกทับตึกห้าชั้นอู้แกมันต้อยต่ำแต่มุมมองของพระเจ้าคือมุมมองแบบ bird eye view แบบเครื่องบินบินอยู่ข้างบนมองลงมาทุกตึกนั้นเลี่ยเตี้ยดินหมดมนุษย์ทุกคนนั้นแม้ว่าจะดีก็มีความบาปที่เคยทำผิดพลาดมาในอดีตทุกคนในสายพระเนตรพระเจ้านะครับโจรฆ่าข่มขืน กับคุณเคยพลาดเถียงพ่อเถียงแม่หนึ่งครั้งทั้งคู่ล้วนเข้าสวรรค์ไม่ได้ฉะนั้นก่อนที่คุณจะเอามือชี้นิ้วไปพิพากษาตัดสินคนอื่นว่าทำไมพระเจ้าให้อภัยโจรคนนี้คุณเอามือชี้ที่ตัวเองก่อน ว่าคุณเนี่ยดีพอที่จะเข้าบ้านพระเจ้าไหมบางคนอาจจะไม่เคยขโมยแต่คุณก็เคยอยากได้ของคนอื่นคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยนอนกับสามีหรือภรรยาชาวบ้านแต่คุณก็เคยมีอารมณ์ทางเพศกับคนที่ไม่ใช่คู่ของคุณ หากคุณเป็นคนที่ไม่เคยฆ่าคนแต่คุณก็มีความรู้สึกเกลียดชังบางคนและคิดทำร้ายเขาในหัวซ้ำๆหลายๆครั้งคุณเองก็ไม่คู่ควรสำหรับการให้อภัยเช่นกันไม่มีมนุษย์คนไหนสักคนเดียวที่สมควรแก่การให้อภัยที่สมควรแก่การที่พระบุตรของพระเจ้าต้องมาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่เรา แต่ความรักของพระเจ้านั้นเป็นความรักที่ประทานให้แก่เรา แม้ว่าเรานั้นเป็นคนที่ไม่สมควรความยุติธรรมของพระเจ้าไม่เหมือนกับความยุติธรรมของมนุษย์พระเจ้าต้องการมอบโอกาสเท่าเทียมกันสำหรับทุกคนที่จะมีโอกาสหลุดพ้นออกจากความบาป และเข้าสวรรค์พระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์ลงมาเกิดในรางหญ้าเกิดมาอยู่ในคอกสัตว์อาชีพเลี้ยงสัตว์ในยุคนั้นของคนอิสราเอลเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้อยต่ำที่สุดเหตุผลที่พระเจ้าองค์สูงสุดพระเจ้าที่บริสุทธิ์และดีงามที่สุดต้องลงมาเกิดในที่ที่ต่ำที่สุดเพื่อที่ทุกคนนั้นจะได้เข้าถึงพระองค์ได้ในพระคัมภีร์เห็นคนทุกชนชั้นเข้ามาพระองค์ไม่ว่าจะเป็นขุนนางไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีหรือจะเป็นขอทานหรือเป็นคนป่วยโรคเรื้อนที่สังคมรังเกียจทุกคนสามารถเข้าถึงชายที่ชื่อเยซูได้คุณจะเป็นคนผิวดำผิวขาวคุณจะเรียนจบปริญญาเอกจากฮาร์วาร์ดหรือคุณจะไม่จบป สี่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนก็ตามพระเจ้าให้โอกาสทุกคนเท่าเทียมกัน เพียงคุณกลับใจจากความบาปและอัญเชิญพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยรอดของคุณ นี่คือความยุติธรรมของพระเจ้า ผมอยากจะถามเพื่อนๆที่นั่งดูอยู่ครับว่าคุณเคยทำบาปไหม แล้วถ้าคุณเคยทำบาปให้คุณโฟกัสที่ตัวเองว่าวันนี้พระเยซูคริสต์ ถูกส่งมาเพื่อให้อภัยบาปฉันได้มีส่วนในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ พระเจ้านั้นอยากที่จะให้อภัยคุณพระองค์นั้นต้องการที่จะเข้ามาประทานชีวิตใหม่ให้แก่คุณขอเพียงคุณนั้นเปิดใจและเลือกที่จะเข้ามาแสวงหาพระองค์เพื่อที่คุณนั้นจะได้เข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์จริงๆว่าพระองค์นั้นทรงรักคนบาปทุกคนยังไงหากศาลอาญาของมนุษย์นั้นยุติธรรมศาลสวรรค์นั้นจะยุติธรรมมากกว่าศาลบนโลกนี้มากสักเท่าใดพระเจ้ายุติธรรมและพระเจ้ารักคุณขอหนุนใจทุกคนที่ดูอยู่แสวงหาพระเจ้านะครับกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าผ่านการต้อนรับพระเยซูครับขอพระเจ้าอวยพรคุณครับ